ใบเยลลี่มีสรรพคุณที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายนะคะ เก็บใบเยลลี่มาล้างให้สะอาด นำไปหั่น แล้วปั่น กรองเอาแต่น้ำ เพื่อทำน้ำเยลลี่ไว้ทาน เพิ่มความสดชื่นให้กับร่างกาย หรือขยำขยำเพื่อให้ได้น้ำเยลลี่ ที่มีโคลโรฟิลสารต้านอนุมูลอิสระ นำไปแช่ตู้เย็น นำออกมาตัดเป็นชิ้นๆอย่างนี้ จะได้วุ้นเยลลี่ที่แสนอร่อย
ย่าย่ามาแล้วจ้า
สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้ย่าไม่ได้ทานผักนะคะ มื้อเที่ยงจึงเก็บใบเยลลี่มาทำน้ำเยลลี่ทานค่ะ ทำนิดหน่อยเก็บใบเยลลี่มา สี่ห้า ใบค่ะ กับน้ำอุ่นครึ่งแก้ว อุ้ยตายแล้วลืมค่ะ เดี๋ยวต้องไปใส่ถุงมือนะคะ หากไม่ใส่ถุงมือขยำไปขยำมามือจะเหนียวค่ะ ในใบเยลลี่จะมีสารต้านอนุมูลอิสระ ซึ่งอยู่ในรูปของคาร์โบไฮเดรตนะคะ ขยำไปขยำมาก็จะเป็นแป้งเหนียวมือค่ะ มีความลื่นคล้ายๆแป้งมัน ต้องใส่ถุงมือช่วยนะคะ หากใส่ใบเยลลี่หลายใบจะมีความเข้มข้น หากไม่ใส่ถุงมือ นิ้วจะติดกันเป็นแพเลยค่ะ เพื่อนๆที่มีต้นเยลลี่ลองทำดูนะคะ ขยำไปนานเท่าไหร่บอกไม่ได้ค่ะ ขยำไปจนใบไม้นี้เละ เละเหลือแต่ก้านใบค่ะ ขยำไปขยำมาใบไม้จะนิ่มนะคะ เมื่อเริ่มขยำใหม่ๆ ใบไม้อาจจะกระด้างอยู่ พอเราขยำไปขยำมา ใบไม้เริ่มนิ่ม เหลือแต่ก้านใบค่ะ นี่ค่ะ เป็นอย่างนี้แล้วนะคะ แล้วน้ำที่ขยำก็เริ่มจะข้นขึ้นหนืดขึ้นค่ะ ใช้น้ำอุ่นค่อนข้างร้อนค่ะ ที่เราพอจะขยำได้ ก็จะออกเป็นน้ำเยลลี่ได้อย่างดีนะคะ คือเหมือนแป้งมันหลุดออกมาจากใบไม้ ที่จริงไม่ใช่แป้งมันค่ะ ก็เป็นคาร์โบไฮเดรตชนิดหนึ่ง ซึ่งมีคลอโรฟิลสูง มีประโยชน์ต่อร่างกายมากมายนะคะ ขยำจนก้านใบเยลลี่เป็นอย่างนี้ค่ะ อ่อนนุ่ม เสร็จแล้วนำไปกรองด้วยผ้าขาวบางหรือกระชอน วันนี้ย่าใช้กระชอนอย่างเดียวนะคะ เพราะทำนิดเดียว ทำแล้วจะทานเลยค่ะ กรองอย่างนี้เสร็จแล้ว คั้นเอาแต่กากออกนะคะ เอาแต่น้ำใสๆไว้ เอ่อ ในนี้ด้านบนจะเป็นกากอยู่นะคะ ก็เอากากออก บีบนิดหน่อยเหมือนเราคั้นกะทินะคะ ค่ะ แต่ว่าน้ำเยลลี่ข้างบนที่เป็นแป้งส่วนหนึ่งก็จะไม่ลงไปในกระชอนนะคะ ก็ต้องใช้มือกดกดกดให้ลงไปค่ะ เสร็จแล้วบีบเอากากออก ตรงส่วนนี้ต้องทำต่อเนื่องนะคะ หากเราพักไว้ไปทำอย่างอื่นกลับมา กากก็จะเริ่มแข็งค่ะ ต้องทำต่อเนื่องให้เสร็จก่อน ก่อนจะไปทำภารกิจอื่น ก็จะได้น้ำเยลลี่น้ำแรกนะคะ อย่างนี้ค่ะ น้ำแรกนี้ย่าย่าก็จะนำไปทำวุ้นเยลลี่นะคะ โดยใส่ถ้วยเล็กๆค่ะ จะทำวุ้นเยลลี่นิดหน่อยค่ะ เทใส่ถ้วยนี้ไว้ หรือใส่ภาชนะใดก็ได้นะคะ เสร็จแล้วนำไปแช่ตู้เย็น อย่างน้อยหกชั่วโมงนะคะ แช่ตู้เย็นจะแข็งตัวเร็วค่ะ หากเราวางไว้นอกตู้เย็น อาจจะปนเปื้อนฝุ่นละอองหรืออย่างอื่นนะคะ แช่ตู้เย็นช่องธรรมดาที่ไม่ใช่ช่องฟิตนะคะ เมื่อกี้ขยำคั้นไปแล้วน้ำแรกนะคะ ความที่เสียดาย ขยำอีกน้ำหนึ่ง <laughs> ขยำน้ำนี้จะเอามาทำน้ำเยลลี่ดื่มสดๆเลยค่ะ ขยำต่อเนื่องได้เลยนะคะ เพราะว่าในใบเยลลี่หรือในก้านนี้ก็ยังมีคลอโรฟิลอยู่นะคะ ยังมีแป้งอยู่ ขยำต่อไปโดยเติมน้ำอุ่นลงไปใหม่ค่ะ ขยำเสร็จแล้วก็นำไปกรองเหมือนเดิมนะคะ และเทใส่แก้วที่เราจะนำไปทานค่ะ รู้สึกว่าน้อยเกินไป ก็ขยำอีกรอบนึงก็ได้ แต่คราวนี้ย่าไม่ขยำแล้วค่ะ เดี๋ยวจะเอาน้ำอุ่นมาเติมลงไป เพื่อให้เจือจางและได้ปริมาณที่มากขึ้น ครึ่งแก้วทานไม่อิ่มค่ะ <laughs> เห็นไหมคะ มีต้นเยลลี่หนึ่งต้น เราก็สามารถทานคลอโรฟิลจากธรรมชาติได้ทุกวันเลยค่ะ และมื้อไหนที่ไม่ได้ทานผัก ก็สามารถชดเชยโดยการทำน้ำเยลลี่มาทานอย่างนี้แหละค่ะ ส่วนวุ้นเยลลี่นั้นไว้ให้เขาเซ็ตตัวดีก่อน จึงค่อยนำมาตัดเป็นชิ้นๆค่ะ ราดน้ำหวาน ราดกะทิ หรือใส่น้ำแข็งเพิ่ม เพื่อให้เป็นของหวานได้ค่ะ เพื่อนๆจะเลือกทานแบบน้ำหรือแบบเนื้อเพื่อได้เคี้ยวบ้าง ก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะคะ ย่าย่าขอขอบพระคุณทุกคนนะคะ ที่ชมคลิปจนจบ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย